สวัสดีครับพบกับ Channel ToyTrick นะครับคลิปนี้นะครับผมจะลองทำสีนะครับตัว body นะครับในส่วนของสีแดงเนี่ยนะครับของตัวเซย่านะครับ สีเดิมของเขาเนี่ยนะครับมันเป็นสีค่อนข้างออกเป็นพลาสติกจ๋าเลยนะครับแบบนี้นะครับผมว่าถ้าเกิดทำสีเข้าไปใหม่เนี่ยน่าจะสวยครับตัวนี้มันเป็นงานจีนนะเป็นงานของค่าย GT นะครับจุดประสงค์ที่ผมเริ่มทำเริ่มเอาแอร์บรัชมาใช้นะครับเพราะว่าผมจะมาทำงานพวกนี้แหละงานจุกจิกทำสีนู่นนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นจุดประสงค์หนึ่งที่ผมตั้งใจจะทำมาตั้งแต่ตอนซื้อตัวนี้แล้วแต่ว่าตอนนั้นยังไม่มีสีแบบยังไม่มีแอร์บรัชยังไม่มีอุปกรณ์นะครับตอนนั้นมีแต่สีกระป๋องผมคิดว่าสีกระป๋องไม่น่า work นะครับการทำอะไรแบบนี้นะครับน่าจะเป็นสีแบบประเภทใช้แอร์บรัชพ่นมันน่าจะดูดีกว่านะฮะก็เลยเดี๋ยววันนี้นะครับก็เป็นช่วงหยุดยาวก็ลองดูนะครับเดี๋ยวจะลองทำดูก่อนอื่นเลยก็ต้องแกะชิ้นส่วนต่างๆออกก่อนนะครับในชุดชุดเกราะต่างๆนะครับให้มันออกมาเหลือแต่ตัวเปล่าๆสีแดงๆนะครับมาดูกันว่าเราจะต้องดึงชิ้นไหนออกมาบ้างนะครับแล้วก็ต้องบังพ่นตรงไหนบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาดูนะฮะพอถอดชิ้นส่วนชุดเกราะออกไปแล้วนะครับเราก็จะเห็นพื้นที่นะครับ body นะครับเป็นสีแดงนะครับมันเป็นออกแดงเป็นแบบสีพลาสติกมาเลยนะครับสีพลาสติกจ๋ามาเลยมันจะเห็นเป็นลายเป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ยนะครับก่อนจะทำสีเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าตรงชิ้นไหนมันสามารถถอดได้บ้างนะครับเราจะไม่ทำสีทั้งที่มันเป็น body ติดกันอยู่แบบนี้นะแขนขาลำตัวอะไรติดกันอยู่แบบนี้มันทำยากนะครับมันมีจุดที่ต้องระวังเยอะอย่างช่วงเท้าเนี่ยถอดไปได้ก็ถอดไปเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็ตรงตรงนี้ผมว่าน่าจะถอดได้นะครับแต่ว่าต้องถอดระวังหน่อยระวังหักนะครับจริงๆต้องเป่าให้ร้อนก่อนแล้วค่อยถอดก็ยังดีนะนี่นะครับเผื่อแกนนี้มันจะหักนะฮะระวังนะครับก็ถอดมาเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะนี่ได้แล้วแล้วก็แขนนะฮะอุ้ยนึกว่าหักอ่ะถอดได้นะครับสบาย นี่ถอดอย่างนี้นะครับมันก็จะเหลือเป็นอย่างนี้แล้วนะครับแล้วก็แยกชิ้นไว้นะครับ ครับถูตรงหัวตรงคอเนี่ยถอดไปเลยผมว่ามันถอดได้นะฮะ ถอดได้อย่างนี้แล้วนะครับในส่วนนี้นะครับจริงๆจริงๆตอนพ่นเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่ามันเป็นจุดที่ ตรงหัวเนี่ยมันครอบอยู่นะครับตรงคอตรงคอมันครอบอยู่ พ่นให้มันติดแดงไปเลยก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับเราไม่ต้องไปบังพ่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันจะมีในส่วนของต้นคอครอบตรงนี้อยู่อีกทีหนึ่งนะครับก็ไม่ต้องซีเรียสนะฮะก็แยกแค่ชิ้นส่วนที่มันเป็นสีอื่นนะครับออกไปนะครับก็เอาสีหลักไว้สีแดงอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ไปพ่นนะครับก่อนพ่นนะครับแนะนำให้ ทำความสะอาดก่อนนะครับล้างด้วยน้ำยาล้างจานนะครับล้างคราบมันหรือว่าจะขัดก่อนก็ได้นะครับขัดให้มันเรียบให้มันอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ไปพ่นรองพื้นแล้วก็ตามด้วยสีแดงสีแดงที่จะใช้เนี่ยผมยังไม่ได้เลือกนะเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีนึงแต่ว่าอยากได้แดงสดๆเลยนะครับนี่นะครับให้ดูประมาณนี้อันนี้นะครับพ่นเป็นรองพื้นสีขาวไว้นะฮะนี่นะครับแล้วเดี๋ยวจะพ่นด้วยสีแดงนะครับพอพ่นด้วยสีแดงแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับต้องรองพื้นสีขาวนะครับมันจะออกเป็นแดงสดขนาดนี้นะครับต้องรองพื้นด้วยสีขาวนะครับนี่นะครับแล้วก็ตามด้วยสีแดง นะฮะพอตามด้วยสีแดงก็จะฉ่ำๆอย่างนี้แหละนะครับแต่เดี๋ยวรอให้มันแห้งสักนิดนึงนะครับอาจจะไปพ่นเป็นเคลียร์ด้านนะครับเคลียร์ด้านทับลงไปไม่ให้มันเงามากนะฮะนี่หรืออาจจะปล่อยไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือในส่วนขานะฮะ อันนี้ก็คือในส่วนของต้นแขนของเขาที่มันมีเป็น ผ้าพันไว้นะครับแขนของเซย่ามันจะมีผ้าพันไว้นะครับสองข้างนะครับอันนี้ก็พ่นผ้าไว้ก่อนนะฮะยังพ่นไม่เสร็จนะครับอันนี้ก็คือในส่วนขานะครับในส่วนขาที่ยังไม่ได้พ่นนะครับ นี่ทำสีเสร็จนะครับก็มาประกอบแบบนี้นะครับต้องทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งคืนนะครับจริงๆทิ้งไว้แบบนานได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับแต่ว่าผมก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งคืนสองคืนอะไรประมาณนี้นะครับเวลาประกอบมันจะได้ไม่สีไม่ถลอกนะครับให้สีมันแห้งเซ็ตตัวให้ดีก่อนนะครับพอแห้งแล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับเป็นสีแดงฉ่ำฉ่ำกว่าเดิมแน่นอนนะครับคือตัวเนี้ยนะครับผมดันไปใช้สีสีพ่นหุ่นยนต์นะครับมันจะเป็นสีเงาๆหน่อยจริงๆใช้เป็นสีด้านจะจะดูโอเคกว่านี้นะครับเพราะว่าผิวเสื้อผ้าจริงๆมันไม่ควรจะเงานะแต่ว่าอันนี้ผมก็ใช้สีเท่าที่ผมมีนะครับลองเทียบสีให้ดูนะครับอันนี้คือสีสีที่พ่นเข้าไปใหม่นะฮะไอ้สีตรงตรงสีแดงตรงนี้ตรงตรงเท้าเนี่ยคือสีเก่าเขาดูความเข้มนะครับมันจะต่างกันโทนสีจะต่างกันอันนี้ออกแบบสีแดงมันจะซีดแล้วอ่ะนะครับก็เลยพ่นสีใหม่เป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวลองประกอบเป็นตัวดูหมายถึงแบบประกอบให้ครบๆดูเลยนะฮะก็ประกอบช่วงเท้าก่อนนะครับเท้านี่ให้ดูเป็นร่างคนก่อนนะครับเท้าเนี่ยพอดีมันพอใส่เกราะแล้วมันอยู่ข้างในผมก็เลยบอกว่าเอ๊ะไม่ไม่ต้องพ่นดีกว่านะครับเพราะว่าพ่นไปมันก็ไม่เห็นนะครับก็เท่านั้นแหละนะครับนี่ลองประกอบเป็นร่างคนให้ดูก่อนนะฮะนี่ก็จะได้แบบนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับมันก็จะเข้มๆกว่าเดิมนะครับเข้มกว่าเดิมสวยกว่าเดิมนะฮะนี่ นะฮะแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองใส่เกราะดูนะครับประกอบชุดคอสเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ได้แบบนี้เลยสีเข้มเลยนะฮะมันดูสวยกว่าเดิมเยอะนะครับดูมันมีมีความ มันมีความสดอะนะครับมันต้องอย่างนี้แหละมันต้องแดงประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวลองเอาไปยืนถ่ายรูปเท่ๆดูนะฮะ นี่เอามายืนหล่อๆให้ดูก่อนนี่แบบนี้นะครับก็วิธีการลงสีแบบนี้นะครับก็ลงเป็นรองพื้นนะครับเป็น พี ศูนย์ เจ็ด นะครับตัวนี้ผมใช้ของ อาร์ เอส Studio นะครับคนอื่นอาจจะอาจจะพ่นดีกว่าผมนะอย่าอย่าเอามาตรฐานฝีมือผมเป็นตัววัดคนอื่นอาจจะพ่นดีกว่าผมแต่ว่าผมใช้สีอันนี้จริงๆนะครับใช้เป็นรองพื้นสีขาวนะครับแล้วก็ตามด้วย Red Ghost นะครับเบอร์ ศูนย์สามนะครับจริงๆ Red Ghost เนี่ยมันเป็นสีแดงเงานะครับมันเหมือนจะมีสีที่มันไม่เงาด้วยนะของของสีแดงเนี่ยของค่ายเนี่ยนะครับลองไปถามคนขายดูถามที่เพจดูเดี๋ยวมีคนตอบนะครับพอพ่นแล้วเนี่ยตาม step เนี่ยพ่นนี้ก่อนแล้วก็พ่นสีแดงตามมันจะออกมาเป็นแดงแบบนี้นะครับใครชอบแดงแบบนี้ก็พ่นตามที่ผมบอกนะครับหรือว่าอยากให้มันไม่เงานะครับลองถามคนขายดูผมรู้สึกผมจะไม่ค่อยซื้อไอ้สีที่มันไม่เงาผมจะซื้อสีเงาเงา เพราะว่าชอบเอาไปพ่นหุ่นพ่นอะไรพวกนี้นะครับลองดูนะเอาพอพ่นแล้วเนี่ยนะครับจากเดิมมันจะเป็นสีพลาสติกอ่อนๆหน่อยแบบสีแบบเหมือนซีดๆแล้วอ่ะพอพ่นแล้วก็เข้มแบบสะใจเงี้ยนะครับคือวิดีโอเนี่ยมันหลอกตาไม่ได้คือถ้าเกิดมันเข้มมันก็เข้มเลยแต่ว่าในรูปอ่ะมันยังแต่งเร่งสีเร่งอะไรได้เนี่ยคือพ่นออกมาแดงขนาดนี้เลยก็ลองดูแล้วกันใครชอบแบบงานเซย่าอะไรพวกนี้นะครับผมน่าจะพ่นอีกหลายตัวนะครับพ่น body ของตัวคนนะฮะก็ลองดูนะครับเอาเอามาให้ดูเป็นแนวนะครับคนอื่นอาจจะพ่นได้ดีกว่าผมเยอะแยะมากมายนะครับผมพ่นเป็นแนวแค่นั้นเองนะครับโอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ